ชุมชนต้นแบบ บ้านสะเตยน้อย โครงการจัดการศึกษาพาชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนต้นแบบ กศน.ตำบลหนองทรายขาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสะเตยน้อย ตำบลหนองทรายขาว อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีค่ะ ชุมชนต้นแบบของตำบลหนองทรายขาว
ประวัติความเป็นมาของชุมชน บรรพบุรุษของตำบลหนองทรายขาว ได้อพยพจากหัวพันทั้งห้า หัวพันทั้งหก เวียงจันทน์ ประเทศลาว เดิมอพยพมาอยู่ที่หมู่บ้านถนนใหญ่ และหมู่บ้านโคกกระเทียม อยู่มาได้ระยะหนึ่ง ที่ทำมาหากินคับแคบลง จึงอพยพเดินทางเรื่อยมา จนพบพื้นที่ราบลุ่ม และบริเวณนั้นได้เห็นสระหนองน้ำ มีต้นเตยขนาดใหญ่อยู่ริมหนองน้ำ และได้ตั้งชื่อว่า หมู่สะเตย ต่อมาผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ที่หนองทรายขาว ได้ขอแยกการปกครองทั้งเจ็ดหมู่ ออกจากตำบลโพนทอง มาตั้งชื่อใหม่ โดยใช้ชื่อว่า ตำบลหนองทรายขาว และอยู่ใกล้บริเวณหนองน้ำขนาดใหญ่ และมีทรายที่เป็นลักษณะสีขาวสะอาด ปราชญ์ชาวบ้านและภูมิปัญญาท้องถิ่น นางสาวนวลณัฐ กัญจพรเครือขอน ด้านเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนวลณัฐกัญจพรเครือขอนนะคะ เป็นเจ้าของสวนบ้านสวนธนกร บ้านสวนธนกรเริ่มต้นคืออาชีพดั้งเดิมเป็นของพ่อแม่อยู่แล้ว คือทำนาทำสวน แต่มีเหตุต้องหยุดไปเนื่องจากแม่ต้องไปดูแลยายนะคะ แล้วพอดีตัวเองได้ไปทำงานแล้วก็ประสบกับวิกฤตหลายๆอย่างก็เลยลาออกจากงานมา เพื่อมาดูแลพ่อที่แกเริ่มเป็นมะเร็งนะคะ เราก็เลยมาดูว่าพื้นที่ของเราจะทำยังไงให้ได้รายได้ ก็เลยเริ่มมาปรับปรุงพื้นที่ เริ่มจากพื้นที่โล่งๆ ดูจากว่าเรามีอะไรที่เป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้ว เราก็มาพัฒนาให้มันมีรายได้มากขึ้น ก็เลยแบ่งออกเป็นบ่อปลา ทำนา ทำสวนผักค่ะ เพื่อเป็นรายได้หลายๆอย่าง แต่ก็มีวิกฤตการณ์คือน้ำท่วม ท่วมหนักทำให้ไม้ผลตายลงไปเยอะ แต่เราก็เริ่มต้นใหม่กับการทำปลูกผักกับทำนาเหมือนเดิม เพราะเรามีพื้นที่อยู่แล้ว และเราก็มีตลาดอยู่แล้ว เราก็เลยค่อยๆกลับมาทำใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์ขึ้นมาใหม่ ลบติดลบขึ้นมาใหม่จากน้ำท่วมนาข้าวเลยที่ไม่เหลืออะไรเลย เราเริ่มจากเป็นหนี้แล้วก็เริ่มมาทำใหม่ เริ่มปลูกทีละน้อย เริ่มปลูกผักขยับไปเรื่อยๆ จากสองไร่เป็นสามไร่ ตอนนี้เริ่มทำเต็มตรงนี้ประมาณเจ็ดไร่นะคะ ทำนายี่สิบห้าไร่ บ่อปลาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บ่อรวมทั้งหมดแปดไร่ เพื่อเป็นน้ำเอาไว้รดผัก ตอนนี้ก็เริ่มมีเป็นผักหลักเลยคือมีผักอินทรีย์อยู่หนึ่งไร่ และที่เหลือเป็น จี เอ พี เรา สามารถกำหนดการได้ว่าเราจะออกอะไรยังไงเมื่อไหร่ เราก็เว้นระยะไปทำนา เพราะที่บ้านไม่มีแรงงานมีแค่ผู้หญิงกับแม่แล้วก็มีเลี้ยงลูกสองคน มันก็เลยเราต้องอ่า จำจำกัดงานที่ออกมาให้ตรงกับความ ที่เหมาะสมกับเรา คือเราทำงานอะไรก็ได้ คือให้มีความสุข อย่าทำให้มันเหนื่อยเกินไป ทำงานให้มีรายได้ แต่เราก็ต้องมีความสุขด้วย ไม่ใช่จะเหนื่อยอย่างเดียว ได้เงินก็จริงแต่เหนื่อยมันก็ไม่คุ้มค่า
ติดตามข่าวสารรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก กศน.ตำบลหนองทรายขาว เว็บไซต์ กศน.อำเภอบ้านหมี่